นับตั้งแต่มีการนำพลังงานนิวเคลียร์มาใช้ในทางสันติ มนุษย์ได้รับประโยชน์มหาศาลจากพลังงานชนิดนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรม การเกษตร และการแพทย์ จนถึงวันนี้มนุษย์ยังไม่หยุดความพยายามที่จะวิจัย และพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ปีพุทธศักราช 2520 ประเทศไทยได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกข้าวเหนียวพันธุ์กข6ที่ได้จากการปรับปรุงพันธุ์ โดยการใช้รังสีแกมมาเหนี่ยวนำให้เกิดการกลายพันธุ์จากข้าวเจ้าขาวดอกมะลิ105 และนับจากนั้นเราก็มีข้าวเจ้าพันธุ์กข15 ออกมา ซึ่งทั้งหมดเป็นผลจากการวิจัยและพัฒนาการปรับปรุงพันธุ์พืช ด้วยการเหนี่ยวนำให้กลายพันธุ์ด้วยรังสีทั้งสิ้น นอกจากพันธุ์ข้าวแล้ว การพัฒนาพันธุ์พืชชนิดอื่นๆ ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อกระบวนการผลิตพืช ซึ่งปัจจัยที่ทำให้ต้องพัฒนาพันธุ์พืชคือความต้องการของผู้บริโภค และความต้องการของตลาด ซึ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โดยเฉพาะในตลาดไม้ดอกไม้ประดับ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ทำการปรับปรุงพันธุ์พืช โดยนำหน่อหรือเหง้าพุทธรักษาพันธุ์ต่างๆ มาฉายรังสีแกมมาแบบเฉียบพลัน โดยปริมาณรังสี 15-30 เกร ผลจากการวิจัยในครั้งนี้ทำให้ได้พุทธรักษาที่กลายพันธุ์จำนวน 22 พันธุ์ เช่นพันธุ์ส้มศิรนุช ชมพูพิรนุช แดงวิโรจน์เป็นต้น ซึ่งพันธุ์กลายของพุทธรักษาทั้ง 22 พันธุ์ รวมทั้งพันธุ์เดิมของพันธุ์กลาย ได้รับความสนใจจากเกษตรกรนำไปเพาะขยายพันธุ์เพื่อจำหน่าย สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นจำนวนมาก นอกจากการปรับปรุงพันธุ์ดอกพุทธรักษาแล้ว ทีมงานวิจัยยังได้ทำการปรับปรุงพันธุ์เบญจมาศและพันธุ์ปทุมมาด้วยวิธีการเดียวกัน จนได้พันธุ์ใหม่ที่มีสีสันสวยงาม เป็นที่ต้องการของตลาดอีกด้วย
การวิจัยการปรับปรุงพันธุ์พืชโดยนิวเคลียร์เทคนิคนี้ก็ได้ทำกันอยู่ในหลายพืชนะคะ เช่นในพืชไร่ได้แก่ข้าวถั่วเหลืองถั่วเขียว หรือในไม้ดอกไม้ประดับนะคะได้แก่ปทุมมา พุทธรักษา เบญจมาศ กล้วยไม้เป็นต้นนะคะ ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับก็คือได้ใช้พันธุ์กลายนั้นนะคะเป็นอาหาร ถ้าในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับนี้ก็จะได้พันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับใหม่ๆออกมาที่สวยงามนะคะ
ดังที่ทราบกันดีว่าฝุ่นละอองอากาศเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในเขตเมืองใหญ่และเมืองหลวง โดยเฉพาะฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า 10 ไมครอน ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อม การตรวจสอบองค์ประกอบของฝุ่นละออง และการเก็บข้อมูลในระยะยาว เป็นหลักการที่จำเป็นในการจัดการด้านคุณภาพอากาศ ในการดำเนินงานวิจัยนี้ เครื่องเก็บตัวอย่างอากาศที่เรียกว่า Gen Stacked Filter Unit ถูกนำไปติดตั้งณจุดเก็บตัวอย่างในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อเก็บตัวอย่างฝุ่นอากาศที่มีขนาดเล็กกว่า 10 ไมครอน ฝุ่นอากาศเหล่านี้จะถูกนำไปวิเคราะห์หามวลฝุ่น และปริมาณธาตุต่างๆ โดยเทคนิค Instrumental Neutron Activation Analysis หรือ INAA ซึ่งเป็นเทคนิคเชิงนิวเคลียร์เทคนิคหนึ่งที่มีความไวของการวิเคราะห์สูงและถูกต้องแม่นยำ โดยอาศัยเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูวิจัย โดยเทคนิค INAA นี้สามารถวิเคราะห์หาธาตุองค์ประกอบในฝุ่นอากาศได้มากถึง 20 ธาตุ
ลักษณะเด่นและประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัยนี้นะคะ ประการที่ 1 ก็คือเราได้ฐานข้อมูลขององค์ประกอบธาตุในฝุ่นอากาศนะคะ ซึ่งข้อมูลที่ได้เนี่ยจะประกอบด้วยโลหะหนัก ธาตุพิษ ธาตุปริมาณน้อยนะคะ และจากการที่เรามีข้อมูลในระยะยาวประมาณ 4-5 ปีเนี่ยจะทำให้เราสามารถเห็นรูปแบบ แล้วก็แนวโน้มว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะสามารถเห็นความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มธาตุบางธาตุต่อกันได้นะคะแล้วก็ประโยชน์ข้อที่ 2 ก็คือเราเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในโมเดลทางคณิตศาสตร์ เพื่อบ่งชี้ถึงแหล่งกำเนิดฝุ่นอากาศที่เป็นไปได้ ประการที่ 3 ก็คือโครงการนี้สอดคล้องและ อยู่ในกรอบความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ภายใต้การสนับสนุนของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ หรือ IAEA ซึ่งก็เชื่อว่าประโยชน์ก็จะเป็นในสำหรับภาคภูมิภาคนี้ด้วย
นอกจากการวิจัยด้านมลพิษทางอากาศแล้ว เทคนิคการวิเคราะห์เชิงนิวเคลียร์ Neutron Activation Analysis หรือ NAA ยังนำมาใช้ในโครงการวิจัยเพื่อวิเคราะห์ธาตุองค์ประกอบ และธาตุที่เป็นพิษในอาหาร โดยเฉพาะอาหารหลักของไทย เช่น ข้าว ถั่ว เนื้อสัตว์ ผัก และผลไม้บางประเภท ซึ่งเทคนิค NAA นี้สามารถวิเคราะห์ธาตุที่มีปริมาณน้อยถึง 1 ในล้าน ข้อมูลและความรู้ที่ได้จากโครงการวิจัยนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อสถาบันวิจัยโภชนาการ องค์การอาหารและยา สำนักงานมาตรฐานอาหารและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแห่งชาติ ซึ่งจะนำข้อมูลที่ได้มาจำแนกและกำหนดค่ามาตรฐานของอาหาร หรือเพื่อนำไปเป็นข้อมูลสำหรับการส่งเสริมการบริโภคอาหารไทย ซึ่งปัจจุบันในต่างประเทศให้ความสำคัญกับข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้มาก สังเกตได้จากฉลากของอาหารต่างๆ มักระบุปริมาณธาตุองค์ประกอบที่สำคัญแก่ร่างกายไว้เสมอ แต่ในประเทศไทยข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณของธาตุทั้งที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของโภชนาการ และธาตุที่เป็นพิษต่างๆ ที่ปนเปื้อนในอาหาร ยังมีอยู่อย่างจำกัด ซึ่งถ้าผู้บริโภครู้ข้อมูลเหล่านี้ ก็จะทำให้รู้ว่าในแต่ละวันได้รับสารอะไรเข้าสู่ร่างกายบ้าง และเป็นประโยชน์ต่อการส่งออกอาหารไทยไปสู่ตลาดโลก ตามนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลก
เนื่องจากว่าปัจจุบันนโยบายหลักของรัฐบาลคืออยู่ดีมีสุข ดังนั้นอาหารที่คนไทยรับประทานเข้าไปก็ควรจะมีความปลอดภัย และก็มีคุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งการที่เราทราบถึงปริมาณธาตุองค์ประกอบในอาหารแต่ละประเภทนี้จะมีประโยชน์อย่างมาก เช่น มีการตรวจพบว่าผู้ที่ขาดธาตุเหล็ก เราก็จะเลือกรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กเสริมเข้าไป ในขณะเดียวกันวิธีนี้สามารถตรวจโลหะหนักที่เป็นพิษ เช่นสารหนูหรือแคดเมียมได้ในปริมาณที่ต่ำมากๆ ซึ่งถ้าเราตรวจพบว่าอาหารประเภทใดมีโลหะหนักปนเปื้อนอยู่ เราก็จะหลีกเลี่ยงบริโภคอาหารประเภทนั้นค่ะ
เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2526 ประชาชนบริเวณปากแม่น้ำปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลถึง 63 ราย และเสียชีวิต 1 ราย ภายหลังตรวจสอบพบว่า อาการเจ็บป่วยเกิดจากการบริโภคหอยที่มีการปนเปื้อนของสารชีวพิษ ไบโอท็อกซิน ที่เป็นอันตรายที่เรียกว่า พิษอัมพาตจากหอย อาการพิษอัมพาตจากหอย เกิดจากสัตว์ทะเลจำพวกหอยกินแพลงก์ตอนพืชที่ก่อให้เกิดพิษเข้าไป และเนื่องจากสารพิษนี้สร้างขึ้นในสิ่งมีชีวิต เราจึงเรียกว่าสารชีวพิษ สารชีวพิษนี้จะไม่เป็นอันตรายต่อตัวหอย แต่จะสะสมในเนื้อเยื่อของหอย และส่งผ่านสู่ผู้บริโภค จนเป็นสาเหตุให้เกิดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตดังกล่าว การมีวิธีการตรวจสอบสารพิษอัมพาตจากหอยในอาหารทะเลที่ทราบผลอย่างรวดเร็วและถูกต้อง เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยป้องกันอันตรายอันอาจเกิดขึ้นจากการบริโภคหอยที่มีการสะสมของสารชีวพิษ สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติจึงได้ทำการพัฒนาวิธีการตรวจสอบสารพิษอัมพาตจากหอยโดยเทคนิคเชิงนิวเคลียร์ที่เรียกว่า Receptor Binding Assay หรือ RBA ขึ้นโดยใช้สารรังสีทริเตียมเป็นสารติดตาม
หลักการของวิธี Receptor Binding Assay นะคะก็คือเป็นการแข่งจัดให้มีการแข่งขันกัน ระหว่างสารชีวพิษ ซึ่งเราสกัดจากตัวอย่าง ซึ่งในที่นี้ก็คือหอย กับสารชีวพิษ ซึ่งติดฉลากด้วยสารรังสีทริเทียม กับตัวรับนะคะซึ่งจะทำหน้าที่เป็นเป้าให้สารชีวพิษ ทั้งที่ติดฉลากและไม่ติดฉลากเนี่ยแข่งขันกันเขาทำปฏิกิริยา ปัจจุบันโครงการการตรวจสอบสารชีวพิษ ชนิดพิษอัมพาตจากหอยกำลังอยู่ในขั้นตอนของการวิจัยและพัฒนานะคะซึ่งจุดประสงค์หลักของโครงการของเราก็คือการผลิตชุดตรวจสำเร็จรูป ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้ให้มากที่สุด
ในปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2542 คณะนักวิจัยจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ร่วมกับคณะนักวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกันเก็บตัวอย่างตะกอนทั่วอ่าวไทย และทะเลอันดามัน ตัวอย่างตะกอนดังกล่าวถูกนำมาวิเคราะห์อัตราการทับถม หรือกำหนดอายุของตะกอนโดยวิธีเชิงนิวเคลียร์ โดยการวัดกัมมันตภาพรังสีของตะกั่ว 210 ข้อมูลจากงานวิจัยดังกล่าวถูกนำมาต่อยอดจนทำให้นักวิจัยสามารถทราบช่วงระยะเวลาที่เริ่มมีการปนเปื้อนของมลพิษ เช่น ไฮโดรคาร์บอน และโลหะหนักในอ่าวไทย การศึกษาอัตราการทับถมของตะกอนหรือการกำหนดอายุของตะกอนโดยเทคนิคเชิงนิวเคลียร์อาศัยหลักการที่ไอโซโทปกัมมันตรังสีจะสลายตัวและมีปริมาณลดลงตามเวลาที่ผ่านไป โดยไอโซโทปกัมมันตรังสีที่ใช้วิเคราะห์อัตราการทับถมของตะกอนคือตะกั่ว 210 การศึกษาดังกล่าวเริ่มด้วยการวิเคราะห์ปริมาณรังสีของตะกั่ว 210 ในชั้นตะกอน ตัวอย่างตะกอนจะถูกเก็บด้วยเครื่องมือเก็บตัวอย่างตะกอน หลังจากนั้นนำมาตัดออกเป็นชั้นๆ ให้แต่ละชั้นหนาประมาณ 1-2 เซนติเมตร บรรจุใส่ถุงพลาสติก ทำให้แห้งแล้วนำไปบด นำตะกอนมาย่อยสลายด้วยกรด หลังจากนั้นนำแผ่นเงินที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แขวนในสารละลายทิ้งไว้ค้างคืน ล้างแผ่นเงินด้วยน้ำ และทำให้แห้ง แล้วนำไปวัดปริมาณรังสีอัลฟาของตะกั่ว 210 นำค่าปริมาณรังสีของตะกั่ว 210 ที่แตกต่างกันในแต่ละชั้น ไปคำนวณอัตราการทับถมของตะกอน และกำหนดอายุของตะกอนต่อไป ปัจจุบันเทคโนโลยีนี้ได้พัฒนาเต็มรูปแบบ สามารถนำไปใช้ประโยชน์และสามารถให้บริการได้แล้ว
ปัจจุบันมีผู้นำเอาเทคโนโลยีศึกษา อัตราการทับถมของตะกอนหรือการกำหนดอายุตะกอนด้วยวิธีนี้ไปใช้ประโยชน์ในหลาย ๆ สาขาวิชานะคะ เช่นสาขาการจัดการสิ่งแวดล้อม สาขาชลประทาน หรือการจัดการลุ่มน้ำเป็นต้น ซึ่งในการใช้งานเนี่ยผู้ใช้ก็จะนำเอาข้อมูลของอายุตะกอนเนี่ยไปประกอบกับข้อมูลอื่น ๆ ในสาขาวิชาของตน แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ต่อไป ตัวอย่างของการนำไปใช้ประโยชน์ก็เช่นการศึกษา ประวัติการปนเปื้อนของมลพิษนะคะเพื่อจะใช้ในการตรวจติดตามมาตรการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ได้ออกไปเนี่ยว่าได้ผลหรือไม่ หรือในสาขาชลประทานก็เช่นใช้ในการประเมินอัตราการใช้งานของเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำเป็นต้น
การศึกษาวิจัยโดยใช้เทคนิคเชิงนิวเคลียร์นำมาซึ่งความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ก่อให้เกิดวิทยาการใหม่ๆ เป็นประโยชน์โดยรวมต่อการพัฒนาประเทศ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาวิจัย เพื่อก้าวให้ทันกับความก้าวหน้าของวิทยาการชั้นสูงในโลกปัจจุบัน จึงได้สนับสนุนให้เกิดการศึกษาวิจัยด้วยเทคนิคเชิงนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่องและยังคงส่งเสริมให้มีการวิจัยและพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง โดยมีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลความปลอดภัยในการศึกษาวิจัย